เราอยู่กันที่อู่อานนท์เครนเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านเนี่ยไปดูรถที่กำลังจะรอส่งมอบ คันนี้เนี่ยจะเป็น Isuzu FRR 190 แรงค่ะ ตัวสเปคคัสซีของเขาจะเป็นคัสซีสั้นนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าค่ะ และติดเครนอะไรไปไม่ได้นอกจากเป็นเครนอานนท์ XCMG ตัว4ตัน5 4 ตอนนะคะ สังเกตได้ว่ารุ่นนี้จะเป็นตะขอพับค่ะ ตอนนี้ช่างก็กำลัง สาธิตให้ลูกค้าดูนะคะ รวมถึงเป็นเครนขาสลับขาจะค่อนข้างกว้างมากๆเลยทีเดียวค่ะ นี่นะคะจะเป็นตัวเจ็ดเหลี่ยม แล้วก็เป็นตะขอพับอัตโนมัติค่ะ ตะขอพับอัตโนมัตินะคะ ก็จะพับขึ้นเก็บแบบนี้เลยนะคะ ตัวกระบะเป็นกระบะลอนคู่ลูกค้าสั่งต่อท้ายนะคะ โต๊ะท้ายเนี่ยเพื่อที่จะรองรับพวกเหล็กเส้นค่ะ ลูกค้านำไปใช้งานเองนะคะ จึงตอบโจทย์กับลูกค้ามากๆเลย วันนี้ลูกค้าก็นำเงินสดนะคะ มารับรถทีเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้ เพราะว่าได้เจอรถสวยๆค่ะ มากันทั้งครอบครัวเลยนะคะสำหรับคันนี้เดินทางกลับจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ลูกค้านำไปใช้งานของตัวเองนะคะ อันนี้ก็ไหว้พระขอพรแม่ยานางนะคะ ให้รถคันนี้เนี่ยใช้งานก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองความร่ำรวยค่ะ ถือได้ว่าเราก็เจอแต่ลูกค้าน่ารัก ลูกค้าก็ได้รถสวยๆกลับไป เห็นแบบนี้เราก็ชื่นใจนะคะ ที่เราเนี่ยได้ส่งมอบรถสวยๆให้กับลูกค้านะคะ เป็นรถมือสองติดเครนป้ายแดงกระบะป้ายแดงค่ะ ทุกการใช้งานทุกฟังก์ชันนะคะ เราเนี่ยตามใจลูกค้าค่ะ ลูกค้าอยากได้สเปคไหนเราก็จัดให้ทั้งหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังไหว้พระแล้วก็ขอพรแม่ยานางนะคะ ทางด้านนี้ก็เป็นลูกสาวเช่นเคยค่ะ ขอพรแม่ยานางเหมือนกันนะคะ ให้รถคันนี้ใช้แล้วก็มีแต่ความรวยรวยรวยค่ะ ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านแล้วนะคะเต็นท์รถอานนท์เครนต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆเลยค่ะ หวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้รับใช้ลูกค้าคันต่อไปนะคะ